สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Rado Captain Cook Automatic Chronograph เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล Captain Cook นะครับ นับว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่ทำออกมาได้หลากหลายมากนะครับ คือเขาก็จะมีตั้งแต่รุ่นที่แบบเป็นไฮเทคเซรามิกนะครับ เป็น steel นะ เป็นบรอนซ์นะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาที่ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยมันคือการดำน้ำนะครับ หรือว่าเป็นตระกูล diver นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัวที่มันเป็นรุ่น chronograph หรือว่าเป็นรุ่นจับเวลานั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการผสมผสานฟังก์ชันของการใช้งานนาฬิกาแนว Sport สองประเภทอะเข้าไปด้วยกันบนหน้าตาของ Captain Cook นะครับ ซึ่งเอาจริงก็ถือว่าค่อนข้างจะแตกต่างกับเรือนอื่นๆในคอลเลกชันนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันมาแบบใหญ่โตมากๆจริงๆนะครับ คือแบบใหญ่มากเลยนะ ใหญ่แบบไม่ค่อยชินเลยอะกล่องนี่คือจะมาแบบเป็นกล่องดำๆใหญ่ๆ แล้วก็มีโลโก้สีทองทองแชมเปญแชมเปญอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ หน้าตานี่คือดูดีมากๆนะครับ สไลด์กล่องออกมานะ แล้วก็ยกออกมาปั๊บเนี่ย เราก็จะเจอกล่องแบบเป็น texture แบบผ้านะครับ คือดูแบบอย่างกับนาฬิการาคาหลัก สี่ห้า แสนนะครับ แล้วก็มีการล็อกไว้ด้วยตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ เป็นเวลโครนะ ก็ถอดยกออกมานะครับ ด้านในมันก็จะมาแบบเป็น box set แบบนี้เลยนะครับ นาฬิกาก็นอนมาตรงนี้หล่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นที่ที่เก็บสายนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยในเซตนี้นะเขาจะมีสายแถมมาให้เนี่ยสองชุดด้วยนะครับ เป็นสายหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะ แล้วก็เป็นสายนาโต้นะครับ เดี๋ยวยังไงมาลองให้ดูอีกทีหนึ่งด้วยนะ แต่ให้ดูกล่องคร่าวๆว่าแบบมันอลังการมากขนาดไหนนะครับ คือแค่เห็นกล่องนี่ผมว่าหลายๆคนก็เปิดใจแล้วนะครับ แบบตกหลุมรักแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนะครับ กลับมาที่ตัวนาฬิกากันเลยนะครับตัวนาฬิกาเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับว่าหน้าปัดด้านในอ่ะมันจะมีวง sub-dial เพิ่มมาสองวงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Captain Cook มันจะเป็นนาฬิการุ่นที่หน้าปัดมันเรียบมากๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาอ่ะเขาจะมีการเล่นแสง sunburst ด้านในที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นริ้วที่แบบประกายระเบิดแสงออกมาได้อลังการมากๆนะครับ คือ Captain Cook เนี่ยมันเป็นเรือนหนึ่งเลยที่หน้าปัดมันแบบมีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เล่นแสงได้ไม่เหมือนชาวบ้านจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครที่เคยไปดู Rado Captain Cook ที่แบบช็อปนะครับ หรือว่าลองไปดูตัวจริงของเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะ ผมว่าจะรู้สึกแบบมีความแปลกใจกับการเล่นแสงมากนะครับ เพราะว่ามิติมันดูมีความไม่เหมือนกับนาฬิกาเรือนอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันมีการกระจายแสงที่แบบมันออกซ้ายบ้างขวาบ้างในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยมากนะโดยที่หน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำแล้วก็ gradient ไปเป็นสีเทาแบบเป็นแนวแนว silver ตรงกลางเลยนะครับ ก็เป็นเฉดที่แบบใส่ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเฉดที่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบนะครับ ซึ่งในการจะใช้งานฟังก์ชันนะครับ เราต้องทำการคลายตัวเม็ดมะยมออกมาก่อนนะครับ ตัวที่แบบเป็นปุ่มจับเวลานะ เพราะว่าเรือนนี้จริงๆมันก็เป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับ ซึ่งปกติแล้วนาฬิกาดำน้ำเนี่ยถ้าเกิดมันมีแบบเม็ดมะยมฟังก์ชันอะไรใดๆอยู่บนตัวเรือนเนี่ยเขาจะพยายามทำให้มันเป็น screw down กันนะครับ เพื่อที่จะทำให้แบบน้ำไม่ได้เข้าไปง่ายนะ โดยการจับเวลาเนี่ยเราก็จะใช้ตัวหน้าปัด sub-dial ด้านซ้ายนะครับเป็นหลักนะ ส่วน sub-dial ด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นวงที่เอาไว้ดูหลักวินาทีนะครับ ซึ่งเข็มวินาทีด้านนอกตรงนี้มันไม่ได้เป็นเข็มวินาทีของตัวเรือนนะ อันนี้มันเป็นเข็มจับเวลาในหลักวินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถกดที่ขวาบนตรงนี้นะครับ พอกดปั๊บเนี่ยก็จะเริ่มเป็นการจับเวลาได้นะ ตรงนี้เข็มวิก็จะกวาดไปนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มจับเวลาในหลักวินาทีแล้วนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการทดเวลาในหลักนาทีนั่นเองนะครับ เรือนนี้ก็จับเวลาได้มากสุด สามสิบ นาทีนะ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับ โดยที่เจ้าตัวเข็มวิจับเวลาเนี่ยปลายก็เป็นสีแดงด้วยนะ ผมว่ามันก็ดูแบบอ่านค่าได้ง่ายดีนะครับ ภาพรวมฟังก์ชันการใช้งานก็ประมาณนี้นะกดไปทีนึงนะครับก็หยุดนะครับแล้วก็กดด้านล่างเนี่ยก็เป็นการ fly back เข้าไปนะครับใช้งานเสร็จก็อย่าลืมนะครับหมุนเกลียวกลับเข้าไปด้วยนะ ตรงนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเผลอๆนะครับไม่ได้หมุนกลับเข้าไปแล้วไปโดนน้ำอย่างเงี้ยน้ำมันอาจจะเข้าทางช่องทางนี้ได้นะครับยังไงก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับส่วนตัวเม็ดมะยมเนี่ยก็เป็น screw down crown นะครับเราต้องหมุนออกมาก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หมุนขึ้นนะครับเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยดึงมาทีนึงนะครับเป็นการหมุนตั้งวันที่นะครับหมุนลงแบบนี้นะครับช่องวันที่ก็จะอยู่ตรงด้านล่างนะครับสังเกตดูนิดนึงว่าช่องวันที่เนี่ยจะเป็นพื้นขาวแล้วก็ตัวเลขสีแดงนะซึ่งเอาจริงค่อนข้างจะแปลกตาหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับคือเป็นแดงทุกวันเลยอะปกติถ้าเกิดช่องพวกนี้จะมีสีแดงเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นชื่อวันนะแล้วก็วันอาทิตย์อะไรแบบนี้นะครับแต่อันเนี้ยให้มาเป็นสีแดงหมดเลยนะแล้วก็พื้นเป็นสีขาวนะครับซึ่งพื้นขาวเนี่ยมันก็ดูแบบทำให้นาฬิกามันมีความ balance ดีนะครับ คือลองนึกภาพถ้าเกิดเป็นพื้นดำนะ ผมว่ามันจะแบบดูเป็นหลุมมันหนึ่งอะที่แบบ marker เขาแบบวิ่งมาเรื่อยๆแล้วนะครับ มีครบทุกตำแหน่งเลยนะ ตรงเนี้ยดีละที่เขาให้มันเป็นสีขาว เพราะมันจะได้ดูแบบเป็นอีกหนึ่ง marker ตัวหนึ่งอะดูเนียนตาดีมากเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง detail ที่โอเคเลยนะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยจนสุดเลยนะ หมุนก็เป็นการตั้งเวลานะครับ อันนี้ฟังก์ชันถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้งานยากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูมาอลังการสวยงามแบบนี้นะ ส่วนตัว lume เนี่ยเป็น Super-LumiNova นะครับ เข้าที่มืดนี่คือเรืองแสงขึ้นมาได้แบบอลังการจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ คือเรียกว่าส่วนไหนที่แบบเป็นขีดเป็น marker พวกเนี้ยก็จะเรืองแสงขึ้นมาให้หมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ใช้ดำน้ำแบบจริงจังได้นะครับ เพราะว่าสเปคการกันน้ำเขาเนี่ยก็มา สามร้อย เมตรนะ ถือว่าหายห่วงเลย ส่วนตัวกระจกเนี่ยให้มาเป็น sapphire crystal นะครับที่มีความโดมๆนูนๆขึ้นมานะครับ เป็นทรงที่สวยมากนะ แล้วก็เพื่อนๆลองดูตอนที่แบบผมเอียงนาฬิกาดูนะครับ เราจะเห็นว่าตัวขอบ bezel เนี่ยมันจะมีความเอียงเข้าไปแบบนี้นะ ตัว bezel insert อะซึ่งอันเนี้ยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Captain Cook นะครับที่แบบเวลามองจากด้านบนน่ะมันจะดูแบบ bezel มันมีมิติมากนะครับแล้วก็ทรงมันดูแบบมีความแปลกตามากอะซึ่งถ้าเกิดได้มาจับอะถึงจะเห็นนะครับว่ามันแปลกตาเพราะว่าตัวขอบมันแบบเหมือนเชิดออกอะแล้วก็ตรงกลางด้านในมันมีการ slope เข้าไปหาหน้าปัดนะครับทำให้มันเป็นทรงที่แบบมันมีเอกลักษณ์สุดๆเลยของเรือนนี้อ่ะซึ่งทรงแบบนี้มันก็จะแบบสามารถจับได้ง่ายนะครับแล้วก็หมุนได้ง่ายมากๆด้วยนะครับเพราะว่าเหลี่ยมสันตรงนี้มันก็เหมือนจะคมมากขึ้นกว่าปกตินิดนึงด้วยความเอียงของเขาอะนะครับซึ่งตัวขอบเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับความ smooth ความลื่นอะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ดีนะครับวัสดุสีดำๆที่เราเห็นนี่ก็เป็น high-tech เซรามิกด้วยนะครับก็จะมีความเงาแวววาวในสไตล์ของเซรามิกนะครับดูแพงมากนะภาพรวมหน้าปัดนี่คือแบบถูกใจผมสุดๆเลยอะถือว่าสวยงามมากจริงๆนะครับส่วนต่อมาก็คือเรื่องของตัวเรือนนะครับก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยรุ่นนี้นะกับเรือนที่แบบวัสดุมันเป็น high-tech เซรามิกนะครับหรือว่ารุ่น steel ทั่วไปนะแต่ว่ารุ่นนี้ มันเป็นตัวเรือน steel แล้วก็มากับสาย steel ด้วยนะครับทำให้เราก็จะเห็นการขัดเงาของตัวเรือนเนี่ยชัดเจนมากๆนะ คือปกติอ่ะผมจะไม่ได้ติดภาพว่า Captain Cook มันจะเงาแวววาวขนาดนี้นะครับ ต่อให้เป็นรุ่นเซรามิกอ่ะมันก็จะมีความแบบเป็นสีที่ drop shade ลงไปนะ เป็นสีเทาๆ เป็นสีแบบดำๆหรือว่าเขียวอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันแบบเป็นสีเงินที่แบบมันมีความใส มีความ bright แล้วก็เล่นแสงได้ดีมากๆเลยนะครับ คือเรียกว่าผมจับครั้งแรกนี่ผมแอบตกใจเล็กน้อยนะว่าเฮ้ยทำไมมันเงาแวววาวได้ขนาดนี้นะ feeling นี่แบบเหมือนจับนาฬิกาตระกูล white gold เลยนะครับ คือแบบการเล่นแสงการเลือกส่วนขัดเงาของเรือนเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีมากนะครับ พลิกมาดูฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นการโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องตระกูล อาร์ แปดศูนย์หนึ่ง นะ โดยที่ตัวเครื่องนี้เนี่ยก็สามารถสำรองพลังงานได้ ห้าสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งถือว่าหน้าตาดีนะ มีการเล่นเงาเล่นลาย stripe แนวตั้งมีลายก้นหอยอะไรแบบนี้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็โรเตอร์เนี่ยสังเกตดูนะครับ เท่มากนะครับ โรเตอร์มันจะเป็นรูปแบบสมอเรือแบบนี้นะ คือแบบมันเป็นทรงแบบไม่ค่อยได้เจออะถือว่าเหมือนกับเป็นการล้อไปกับโลโก้ของ Rado ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับ ก็คือมันเป็นเครื่อง chronograph ที่ถือว่ามีความบางระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดขนาด case size กันดูหน่อยนะครับ ขนาด case size เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม มิลนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด มิลนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ยถ้าเกิดวัดจากตัวเคสนะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเกิดวัดจาก end link ที่ยื่นที่สุดนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด นั่นเองนะครับ ซึ่งความหนาเมื่อกี้ที่วัดได้นะครับ สิบสี่จุดแปด มิลใช่ไหมครับ เอาจริงๆ ถ้าเกิดเราย้อนไปดูนาฬิกาตระกูล Captain Cook อะที่เป็นรุ่น High-Tech Ceramic ที่เป็นแบบตัวมาตรฐานเลยนะครับ ไซส์เดียวกันนะ ไซส์ สิบสาม มิลเนี่ย เรือนที่มันไม่ได้มีฟังก์ชัน chronograph อะความหนาเขา สิบสี่จุดหก แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆ มันเป็นความหนามาตรฐานของซีรีส์นี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาทรงใหญ่ทรง oversize แล้วก็ไม่ได้แบบเน้นบางเบานะครับ มันเน้นลุยสมบุกสมบัน แล้วก็สะท้อนแสงแวววาวสวยงามอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะ เท่ากับว่าการเพิ่มฟังก์ชัน chronograph ของเขาอะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องมาเป็นตัวนี้เนี่ย มันเพิ่มความหนามาแค่ ศูนย์จุดสอง มิลเท่านั้นนะครับ นับว่าเป็นความหนาที่เพิ่มขึ้นมาน้อยมากนะ ถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาซีรีส์ที่มันใช้ chronograph อะคือนาฬิกาหลายรุ่นนะ ผมจะเจอที่แบบรุ่นปกติเนี่ย สมมุติว่าบาง สิบเอ็ด มิลใช่ไหมครับ ถ้ากลายเป็น chronograph เนี่ยขึ้นมาเป็น สิบสาม มิลเลยก็มีนะ เพิ่มมา สองถึงสาม มิลเลยแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยถือว่าเป็นการเพิ่มมาแบบอย่างน้อยเลยอะทำให้คนที่แบบชื่นชอบ Captain Cook ธรรมดาอยู่แล้วอะจะมาใช้เรือนที่แบบมันเป็น Captain Cook chronograph อะก็จะแบบไม่ได้เคอะเขินเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะไม่ได้มี feeling ต่างกันมากนะครับ ความหนาอะไรเงี้ยใส่ได้แบบโอเคเลยนะครับ แต่เมื่อกี้จุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงสักหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ end link แล้วก็ lug to lug ซะมากกว่านะครับ คืออย่างที่เราเห็นแหละเขามีการใช้ตัว end link เนี่ยเป็น solid end link ตันๆนะครับ แล้วก็ยื่นข้อกลางออกมาแบบประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ยื่นมาเยอะนะ แต่อย่างน้อยๆอ่ะยื่นออกมาค่อนข้างจะเอียงแล้วก็ slope ลงนะครับ ตัว lug มันก็อาจจะมีความยื่นออกมาหน่อย แต่ว่ามันจะไม่ได้กางแบบดูเป็นทรงแบนๆมากนะครับ คือคนข้อมือเล็กอ่ะมันก็ยังใส่ได้แบบค่อนข้างจะสบายนะ ถึงแม้ว่าอาจจะเห็นว่ามันมีแทงๆมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องการสวมใส่เนี่ยผมว่ามันใส่ได้อะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่แน่นอนสำหรับคนข้อมือใหญ่ประมาณสัก หก นิ้ว หกจุดห้า นิ้วต้นไปนะครับ คือเรียกว่าไซส์มาตรฐานแล้วกันนะ ไม่ต้องใหญ่อะไรมากนะครับ ก็จะใส่เรือนนี้ได้สวยมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่เขาให้ end link ทรงมาแบบนี้มันจะดูแบบมีความตันแล้วก็มันแข็งแรงกว่าการที่แบบมันเป็นการเกาะเข้าไปด้านใน end link มากๆเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น end link ที่ผมชอบนะ มันดูแบบแพงดีอะโดยที่ตัวสายเนี่ยลองสังเกตดูนะครับว่าเป็นการเล่นเงาที่ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะครับ ข้อกลางก็เป็นการขัดด้านนะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีความค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับ คือปกตินาฬิกาดำน้ำอ่ะผมจะไม่ค่อยเจอนาฬิกาที่มีการขัดเงามาเยอะขนาดนี้นะ Rado Captain Cook เนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่แบบจริงๆทำมาดำน้ำนะ แต่ว่าการขัดเงาการดีไซน์อ่ะเน้นมาให้ใส่สวยๆหล่อๆในการใช้งานในเมืองอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องความแวววาวนะ ต้องบอกเลยว่านาฬิกาเดรสแบบเดรสจริงจังหลายๆเรือนเนี่ยยังแพ้เลยนะครับ เรือนนี้นี่คือแบบแวววาวดีมากนะ ทั้งด้านบนนะครับพลิกไปพลิกมานะ ตัวสายนะ ความเงาของตัวเรือนนะครับ ทุกอย่างนี่คือแบบใครที่ชอบในการเงาเงาอ่ะเรือนนี้ถูกใจแน่นอนนะครับ ส่วนตัวบานพับเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากนะ เพราะว่าเขาทำมาเนี่ยเป็นสองทบแบบนี้นะครับ คือด้านเนี้ยมันจะพับมาแบบนี้ได้ก่อน แล้วก็ด้านเนี้ยสามารถ snap ลงมาได้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งบานพับแบบนี้มันทำให้เราสามารถปรับให้ข้อตรงนี้มันอยู่ตรงกลางข้อมือเราอ่ะได้ง่ายนะครับทำให้เวลาใส่บานพับมันจะไม่เบียดนะ อันนี้เป็นสิ่งที่บานพับแบบนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ มากกว่าบานพับที่มันงอมาได้แค่ทางเดียวนะ อันนี้ต้องชมเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยเรือนเนี้ยผมตัดสายไปน่าจะครบทุกข้อเลยนะ ดังนั้นเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเบาลงประมาณนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองชั่งให้ดูนะว่าเวลามันแบบตัดสายไปทุกข้อแล้วนะครับ แล้วก็ข้อมือเล็กๆใส่เนี่ยมันจะหนักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคยังใส่ได้อยู่นะครับ ไม่ได้หนักอึ้งมากนะ อ่ะเดี๋ยวยังไงลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยนะครับ เวลาใส่นะก็ snap ฝั่งนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ snap ฝั่งนี้ปิดเข้าไปนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ผมตัดสายไปครบทุกข้อแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่สามารถตัดเพิ่มได้อีกแล้วนะ ซึ่งก็หมายความว่าข้อมือที่เล็กที่สุดที่จะใส่เรือนนี้ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเองนะครับ คนที่ข้อมือเล็กกว่านี้เนี่ยก็อาจจะต้องไปดูพวกสายนาโต้หรือว่าสายหนังแทนนะครับ แต่ว่าจะใส่สายเหล็กไม่ได้นะ ก็น่าเสียดายเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเวลาอยู่บนข้อนะจะเห็นว่าสังเกตดูว่า end link อ่ะมันมีความยื่นก็จริง แต่ว่ามันยังดูสวยอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งที่มันสวยเนี่ยเพราะว่าเวลามองจากด้านข้างเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีความ slope ลงมานะครับ คือหน้าตามันมีความพยายามจะโอบกระชับกอดข้อมือผมอะทำให้มันก็ดูแบบพอดีอะนะครับใช้ได้เลยนะ หน้าตาก็ดูแบบทรงใหญ่ๆนะครับ ตัวเคสก็ดูทรง oversize สไตล์ Captain Cook อยู่แล้วนะครับ คือคนที่ซื้อเรือนนี้ก็คงเป็นอะไรที่ต้องการความใหญ่ความแบบเตะตาของซีรีส์นี้อยู่แล้วแหละ ซึ่งเรือนนี้ก็ทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้นะ คือพอมันมีไอตัวหน้าปัด sub-dial วง chronograph แล้วก็วงเข็มวิเข้ามาเนี่ย มันทำให้นาฬิกามันดูแบบมีความเป็นฟังก์ชันดูมีความแพงขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะครับ คือเดิมทีอ่ะเราก็จะเห็นหน้าปัด sunburst มันกระจายแสงระบำไประบำมานะครับแบบหมุนไปหมุนมาดูสวยอลังการมากอยู่แล้วนะครับแต่พอมันมีแค่สองวงเข้ามาปั๊บเนี่ยมันรู้สึกถึงเป็นนาฬิกา functional เป็นนาฬิกาที่มันเป็น two watch ขึ้นมา step หนึ่งอ่ะแล้วก็ความเล่นแสงอ่ะมันไม่ได้เยอะเกินละผมว่าตัวเดิมอ่ะบางคนอาจจะมองว่าโอเคมันเล่นแสงแบบมากๆเลยโอ้จัดจ้านแบบจัดๆเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเหมือนมีการ drop ความเล่นแสงลงมานิดนึงแต่ว่าเพิ่ม detail เข้าไปทำให้แบบหน้าตามันดูสมส่วนมากขึ้นนะครับถือว่าเป็นการเติมวง chronograph เข้าไปสองวงที่แบบมันดูง่ายๆนะแต่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูแบบมีอะไรขึ้นมาอีก step หนึ่งจริงๆอ่ะถือว่าทำได้ดีมากเลยนะแล้วก็ไม่สูญเสียความเล่นเงาของตัวหน้าปัดด้วยนะครับสวยเลยนะตัวนี้นะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเวลาหมุนขึ้นหมุนลงนะโอ้โหมันเงาซะทุกส่วนนะครับมันจ้าซะเหลือเกินนะครับคือแบบมีความสะท้อนแสงแบบทั้งส่วนสายส่วนเคสส่วนขอบนะครับคือแบบ สวยอะ่ะใครที่ชอบ Captain Cook เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับลองมาดูตัวนี้นะผมว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เพื่อนๆจะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ feeling การอยู่บนสายเหล็กก็ประมาณนี้นะเรื่องการสวมใส่ใส่สบายนะครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเห็นน้ำหนักมันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะแต่พอใส่ใช้งานจริงมันโอเคอะสายมันแบบมันรัดได้ดีอะแล้วก็มันไม่ได้มีความไปถ่วงหนักๆที่ตัวเคสนะครับเพราะว่าน้ำหนักอะมันมีการกระจายนะครับจากตัวเคสตัวเรือนไปสายไปแบบภาพรวมอะมันก็เลยเป็น feeling การถ่วงที่แบบมัน balance ได้ดีนะครับคือถ้าเกิดนาฬิกาไปเน้นหนักที่ตัวเรือนเนี่ยมันจะแบบโยกเยกเกินไปละแต่อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะมันแบบทำออกมาได้โอเคมากนะครับอันนี้ก็เป็น feeling ของสายเหล็กนะอันนี้ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยความเล่นเงาความสะท้อนแสงนะครับคือแบบเงางามมากจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นสายอื่นที่เขาแถมมาให้ดูนะครับซึ่งตัวสายเนี่ยมีระบบ Easy Clip มาให้ด้วยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะก็บีบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เกี่ยวออกมาเลยโอ้โหแบบดีงามมากนะครับนาฬิกาทุกเรือนบนโลกควรใช้ระบบนี้นะผมว่าทำให้แบบการเปลี่ยนสายเนี่ยทำได้แบบลงตัวสุดๆนะครับสายอันแรกเนี่ยเป็นสายหนังปั๊มลายมาแบบนี้นะครับเป็นลายจระเข้นะซึ่งเป็นสายที่หน้าตาดีมากนะครับแล้วก็จุดเด่นอย่างหนึ่งเลยนะที่ผมรู้สึกแบบประทับใจมากอ่ะคือตัว texture ด้านหลังนะครับมันจะเป็น texture ที่มันเป็นหนังกลับอ่อนๆนุ่มๆที่แบบโอ้โหมันดีมากอ่ะดีแบบจนไม่รู้จะดียังไงเลยนะครับอันนี้ผมแบบชอบมากๆเลยนะคือผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น texture ของด้านหลังสายอ่ะที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเจอแล้วนะคือแบบมันนิ่มมากจริงๆอ่ะอธิบายไม่ถูกเลยนะครับอารมณ์เหมือนหนังกลับผสมนูบักอะไรแบบนี้นะครับแต่แน่นอนถ้าเกิดมา texture ทรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความแบบเปื้อนน้ำง่ายนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนิ่มได้ขนาดนี้นะผมยอมเลยอ่ะคือแบบดีมากอ่ะนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นลายแบบปั๊มหนังจระเข้มาแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นหนังจระเข้แท้นะซึ่งก็ดูสวยดีนะครับเป็น texture แนวแนวด้านๆนะครับแล้วก็ลวดลายก็เป็นแบบลาย square ใหญ่ๆนะครับเย็บด้ายขาวมาแบบนี้นะส่วนบานพับ buckle เนี่ยก็มาแบบหรูหราเลยนะครับเป็นการซ่อนสายเข้าไปด้านในนะครับมันก็จะไม่มีสายมากวนตาเรานะเวลาใช้งานนะครับตัว lug size เนี่ยยี่สิบเอ็ดมิลนะครับวิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับปักขาเข้าไปด้านหนึ่งแล้วก็เกี่ยวแล้วก็สไลด์เข้าไปแบบนี้เลยนะครับถือว่าใช้งานได้ง่ายมากนะอยู่กับสายหนังสีน้ำตาลนะครับก็ออกมาประมาณนี้เลยนะ เป็นสีที่แบบค่อนข้างจะทำให้นาฬิกามันดูเดรสมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งจริงๆตอนแรกผมก็แปลกใจนิดนึงนะว่าเออทำไมให้สายเป็นสีน้ำตาลมานะครับ เพราะว่าตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างจะไปทางดำเลยนะครับ แต่พอลองมาใส่ดูปั๊บเนี่ยถึงได้รู้นะว่าเออ Rado Captain Cook อ่ะมันเป็นนาฬิกาหน้าตาย้อนยุคไปทางวินเทจนะครับ พอให้สายน้ำตาลจระเข้แบบเนี้ยมันก็ดูแบบเออย้อนยุคมากขึ้นนะ ดูแบบใช้ได้เลยอะซึ่งในการใส่สายเนี่ยเราต้องเอาปลายเนี่ยแทงเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการล็อกรูนะ แล้วก็ตอนใส่เนี่ยตัวสายเนี่ยมันจะม้วนอยู่ด้านในข้อมือเราแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อมือผมเนี่ยใส่รูที่สองนะครับจากด้านใน ดังนั้นถ้าเกิดคนข้อมือเล็กกว่าผมเนี่ยจะใส่รูสุดท้ายได้อยู่นะครับ ก็ snap เข้าไปแบบนี้เลย อยู่กับสายลายจระเข้แบบนี้นะครับ ก็จะออกมาแบบค่อนข้างจะดูวินเทจแล้วก็หรูหรามากขึ้นอย่างที่บอกไปนะครับ แต่เอาจริงๆถ้าเกิดเทียบความชอบนะ ผมยังรู้สึกว่าติดใจตัวสายเหล็กมากกว่านะครับ เพราะว่าอันนั้นอ่ะมันดูแบบเงาเงาอะนะครับ เรือนเนี้ยมันทำมันเงาทั้งทีนะ ก็อยากจะให้มันเงาที่สุดเลยนะครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยแรกๆอ่ะมันจะมีความเบียดอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ใช้งานเป็นจริงเป็นจังนะครับ ยังไม่ได้แบบเอามาดัดทรงให้มันโค้งนะ ดังนั้นในวันแรกๆที่เพื่อนๆใส่เนี่ยมันจะแข็งหน่อยนะ แล้วก็บีบข้อมือแบบมากๆเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดดัดไปสักประมาณวันสองวันน่ะ เอามารัดกับพวกหมอนน่ะ มันก็จะเป็นทรงที่ใส่ได้ง่ายมากขึ้นแล้วนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกได้นะคือ texture ด้านใน ตอนที่แบบไอ้ texture เมื่อกี้มันสัมผัสกับผิวเราอ่ะ มันแบบโอ้โหมัน อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันดีมากนะครับ มันสบาย มันดูแบบเหมือนเป็น microfabric ที่แบบเป็นเส้นใยอ่อนละมุนมาอยู่บนข้อมือเรานะครับ ถ้าเกิดให้อธิบายแบบเห็นภาพมากๆนะ คือเหมือนเอาแบบผ้าเช็ดหน้าที่ผิวมันละเอียดมากๆเป็นผ้าไหมอะไรแบบนี้มาพาดบนข้อมือเราอะเบาๆบางๆลื่นๆอะไรแบบนั้นนะครับ feeling มันประมาณนั้นเลยนะ การใส่สายหนังของเรือนนี้นะครับ คือเป็นสายที่ดีมากถูกใจมากจริงๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่อยากให้เรือนนี้มันดูหรูมากขึ้น แล้วก็มีสีสันความวินเทจย้อนยุคนิดหน่อยก็ตัวนี้ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู option ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายนาโต้ที่เขาแถมมาให้นะครับ ซึ่งก็หน้าตาดีมากนะ texture ผ้านี่คือแบบดูดีสุดๆนะครับ ที่เท่มากนะ คือมีโลโก้ Rado มาให้ด้านหลังตรงนี้นะครับ ถือว่าแบบโหดูเนียนตามากเลยนะครับ โลโก้ยังสกรีนมาอย่างสวยเลยอะแล้วก็ตัวสายนะครับก็จะมีการเจาะรูแล้วก็มีการแปะแผ่นหนังลงไปแบบนี้นะครับ เป็นการนำร่องตัวรูนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้การใช้งานระยะยาวเนี่ยทนทานมากขึ้นเยอะเลยนะครับ texture สายหนังถือว่าดีเลยนะครับ พวกฮาร์ดแวร์อะไรแบบนี้มีความแบบเท่ๆไม่ค่อยเหมือนกับพวกสายนาโต้ที่เราเห็นขายทั่วไปนะครับ ทรงเนี่ยจะเหลี่ยมจะมุมอะไรเงี้ยเท่มากนะครับ โดยที่เราก็ต้องใช้ spring bar ของตัวสายเหล็กนะครับมาใส่นะ เพราะว่าเขาไม่ได้มี spring bar มาเพิ่มให้นะครับ ง่ายๆเลยนะ ใส่แบบไม่ได้ยากมาก แล้วก็ร้อยสายเข้าไปนะครับ ซึ่งไอ้โลโก้ตรงนี้มันเหมือนเป็นการนำร่องด้วยนะว่านาฬิกาเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็สไลด์สไลด์เลื่อนมาแถวๆนี้นะ อยู่กับสายนาโต้นะครับ ออกมาประมาณนี้เลย โอ้โห ผมว่าอันนี้แบบเป็นคู่ที่เซอร์ไพรส์เลยอะคือแบบ สวยมากนะครับ คือถ้าเกิดตอนนี้เรียงตามความชอบนะ ผมให้สายนาโต้นี่แบบค่อนข้างสูสีกับสายเหล็กเลยนะครับ คือหน้าตาดีมากจริงๆนะ แล้วก็สายหนังเนี่ยอาจจะรองลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเนี้ยมันทำให้นาฬิกามันดูชิลดู casual มากขึ้นอ่ะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลยดีกว่านะครับ คือสายนาโต้เส้นนี้ทำมาได้ดีมากอย่างหนึ่งนะ ก็คือเรื่องของการเจาะรูสายนะครับ ส่วนมากอ่ะเวลานาฬิกามันมาไซส์ใหญ่นะ สี่สิบสาม มิลอย่างเงี้ย เวลาให้สายนาโต้มานะครับ ผมยังไม่เคยเจอเส้นไหนที่แบบมันใส่ได้พอดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีความยาวเกินรูอาจจะเจาะมาไม่ได้เป๊ะมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเส้นนี้คือรูอ่ะมันยังขยับได้อีกรูนึงด้วยนะ ดังนั้นคนข้อมือเล็กก็ใส่ได้เลยนะครับ นับว่าเป็นกัปตันคุกเรือนที่ค่อนข้างจะ friendly กับคนข้อมือเล็กแบบผมมากๆนะ เนี่ยพลิกกลับมานะครับ ออกมาประมาณนี้เลยนะ ถือว่าโหสวยเลยนะครับ มากับสายผ้านี่แบบเซอร์ไพรส์เลยอะคือความเงามันอาจจะโดนลดทอนไปบ้างนะครับ แต่ว่ามันมีความ balance กันมากขึ้นนะระหว่างสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ คือมันแบบไม่ได้ดูเอะอะสะท้อนแสงเอะอะแวววละนะครับ ก็จะดูมีความคุมโทน มีความเป็นสีดำมากขึ้น แล้วก็ feeling แบบเนี้ยผมว่ามันดูมีความใส่สบายมากขึ้นด้วยนะ แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ตอนเปลี่ยนเป็นสายผ้านะ คือน้ำหนักเนี่ยเริ่มมากองที่ตัวเคสละนะครับ เวลาพลิกขึ้นพลิกลงเนี่ยมีความแบบถ่วงๆตรงเคสมากขึ้นนิดนึง ดังนั้นถ้าเกิดจะให้โอเคก็ต้องใส่ให้มันกระชับมากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ลองรัดๆให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ ก็จะดีขึ้นนะ ซึ่งอันเนี้ยคนข้อมือใหญ่เนี่ยจะชอบแน่นอนนะครับ ส่วนคนข้อมือเล็กเนี่ยปกติใส่สายนาโต้ไม่ค่อยไหวนะครับ แต่ว่าเรือนนี้ ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นเรือนที่ทำเรื่อง sizing มาดีนะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับ ถือว่าเป็นกัปตันคุกที่ฟังก์ชันมาจัดเต็มมาครบครันมากๆนะครับ แล้วก็การใส่ใช้งานเนี่ยทำได้ดีตามภาษากัปตันคุกอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องจุดเด่นก็จะเป็นเรื่องความแวววาว ความเงาที่แบบเงากระจุยกระจายมากนะ เงาแบบไม่เกรงใจชาวบ้านเลยนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนสายได้ดีด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสายไหนผมว่ามันก็ได้นะ เพราะว่าหน้าตาแบบนี้สมมติจะจับเป็นสายน้ำตาลอ่อนๆแบบย้อนยุควินเทจไปเลยมันก็ยังไหวนะครับ เรียกว่าใครที่กำลังมองหานาฬิกาสเปคดำน้ำได้จริงจังอ่ะ แล้วก็ได้ feeling วินเทจนะครับ แล้วก็ชอบตัวเรือนที่แบบมีความเงาเล่นแสงได้ดีอ่ะ ตัวนี้เรียกว่ามีครบทุกอย่างที่ต้องการแน่นอนนะครับ ยังไงก็ลองตามไปดูกันได้นะ ส่วนราคาป้ายนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ที่ช็อป Rado ในห้างนะครับ อย่างสยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์อะไรแบบนี้นะครับ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเนี่ยมีช็อป Rado แน่นอนนะครับ หรือว่าจะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะครับ Shopee Lazada เนี่ยก็จะมี Rado Official Store อยู่นะครับ ก็ตามไปซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ